เหรอ โรงแรมเฮี้ยนดูไม่ธรรมดาเลยนะ โลกนี้มีผีที่ไหนกันล่ะ ภาคเรียนบังคับ 9 ปีเนี่ย สูญเปล่าใช่ไหมล่ะ งั้นก็ดี ฮึต่อให้มีผีก็ไม่กลัวหรอกนะ ช่างมันสิ มาหนึ่งฉันก็จัดการหนึ่งไง นายก็วางใจเร็วเกิน แค่ฉันบอกว่าไม่มีผี แต่ไม่ได้บอกว่าจะไม่มีอย่างอื่นสักหน่อย ผมต้องการห้อง 2035 ครับ ค่ะโปรดลงนามความสมัครใจรับความท้าทายในคืนแรกด้วยนะคะ ข้าพเจ้ายอมเข้าพักในห้องหมายเลข 2035 ณ โรงแรมโลซาน หากเกิดอะไรขึ้นล้วนไม่เกี่ยวข้องกับทางโรงแรม หากท้าทายสำเร็จจะได้โบนัส 100,000 หยวน ชื่อ เวลา ความท้าทายในคืนแรก ข้าพเจ้ายินยอม ผมไม่อ่านนะครับ ขี้เกียจ ใช่ ผมเข้าร่วมอันนี้แหละ 100,000จะได้เท่าไหร่เชียว ตราบใดที่นายโพสต์ภารกิจขึ้นมา100 ล้าน ก็แค่เรื่องจิ๊บจิ๊บ เกิน เงินมันหาง่ายเกินไปแล้วนะ เหมือนว่าวันก่อนเพื่อนผมเองก็มาที่นี่นะครับ จากนั้นเขาก็ติดต่อไม่ได้เลย คงเพราะมีเงินแล้วเลยกลัว เราจะยืมเงินหรอกมั้ง เรื่องนั้นเรื่องนี้ ดิฉันไม่ทราบค่ะ วันก่อนฉันไม่ใช่คนต้อนรับนะคะ เธอกำลังโกหกฉันให้ดูแล้ว เธอเป็นคนเข้ากะเมื่อวันก่อนนี้ งี้นี่เอง เฮ้อ ช่างเถอะพวกเราไปเอาเงิน 100,000 หยวนมากันก่อนดีกว่า ต่อให้ไม่มีผีในโรงแรมนั้นมันก็แปลกๆอยู่ดี หรือว่า เธอยังกล้าปล่อยให้คนพวกนั้นเข้าไปพักในห้องนั้นอีกเหรอ ก่อนหน้านี้แขกก็โวยวายออกมาว่ามีผี แล้วแขกที่เข้าพักวันก่อนก็อยู่ดีๆก็หายตัวไปอีก กระซิบนะครับ ขออภัยกับเสียงรถไถนะครับ ถ้าเขาหายตัวไปจริงๆ ทำไมครอบครัวเขาถึงไม่มาแจ้งความล่ะคะ ไม่ใช่ว่ากลัวขายหน้าก็เลยเดินออกไปเงียบๆแบบนั้นเหรอ กระซิบอีกแล้ว ห้องนี้ก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษนี่ ทำไมถึงลืมว่าเฮี้ยนกันล่ะ ไม่รู้ว่าจะหาเบาะแสของหวางจื้อได้หรือเปล่านะ เย่เฉิน เย่เฉิน ที่นี่อันตรายหนีไป อย่าตะโกนสิ เขามองไม่เห็นนายหรอกนะ แล้วก็ไม่ได้ยินเสียงนายด้วย ถ้านายปล่อยเขาไว้ ฉันจะลองพิจารณาดูข้อเสนอการแลกเปลี่ยนวิญญาณดูดีไหม ไม่นึกเลยว่านายจะชอบความเป็นธรรมอยู่บ้าง ปฏิกิริยาแรกที่เห็นเพื่อนกลับไม่ช่วยเหลือแต่บอกให้หนีไป เรามาดูกันให้ชัดดีกว่าว่าเพื่อนนายคนนี้สมควรได้รับการปฏิบัติแบบนี้หรือเปล่านะ ฮ่าฮ่าฮ่า ระบบเธอบอกว่าไม่มีผีนี่นา ภาพที่น้องวาด ภาพที่น้องวาด นี่ผีเหรอ นักร้องนะ หล่อนไม่ใช่ผีหรอกแต่เป็นปีศาจที่แกล้งเป็นผีต่างหาก จากนั้นปีศาจตอนนี้ก็พูดในใจว่า ไม่ได้จะร้องเพลงกล่อมที่น่ากลัวสักหน่อยนี่ แล้วทำไมฉันถึงร้องเพลงนี่ล่ะ นี่ไม่ใช่บทเพลงที่เด็กนั้นร้องในคืนนั้นเหรอ ภาพที่น้องวาด ภาพที่น้องวาด มีหมาป่าวิ่งเล่น ท่ามกลางหนามกุหลาบ ช่วงนี้เป็นอะไรนะ ติดเพลงนี้อีกแล้ว โดนล้างสมองแล้วแน่ๆ ล้างสมองหรือว่าเพลงนี้มีพลังในการควบคุมจิตใจได้งั้นเหรอ ที่ฉันถูกควบคุมโดยไม่ทันตั้งตัวเหรอ เหมือนว่าจะปล่อยไปไม่ได้แล้วทั้งสองคนนี้ คุณปีศาจครับ ขอถามอะไรสิครับว่าเห็นผู้ชายคนหนึ่งมาที่นี่หรือเปล่า คนที่เหมือนลูกหมา แต่จริงๆแล้วเป็นโรคจิต ที่แท้ก็มาช่วยเพื่อนสินะ อยากให้ปล่อยเขาไปก็ได้หรอก แต่ต้องแลกด้วยชีวิตของแก อะไรเนี่ย แล้วแบบนี้จะแปะให้เลย นี่มันยัน เอ๊ะ <laughs> คุณพระเอกมันพูด ไม่นึกเลยว่าจะมีปีศาจโง่แบบนี้ด้วยแฮะ พุ่งเข้ามาให้แปะเองเลยเหรอเนี่ย หรือว่าแกจะเป็นนักพจน์ นักพจน์อะไรเหรอ ผมเป็นแค่คนธรรมดานี่แหละ ตราบใดที่คุณปล่อยเพื่อนผม ผมก็จะปล่อยคุณเหมือนกัน จะเพิ่งดีใจไปสินี่มันยันที่มีผลกับคนธรรมดาแค่วันเดียวเท่านั้น แต่หล่อนมันก็แค่3 นาทีเท่านั้น <laughs> พลังยันมีแค่นี้ คิดว่าจะทำอะไรฉันได้เหรอ สิ่งที่ฉันเกลียดที่สุดก็คือนักพจน์ ตอนนี้เอายังไงดีล่ะ ลุงนี้จะทำภารกิจให้เยอะๆเลยไหม จะได้มีเพียงพอ ภารกิจช่วยให้ซังโปเลิกเล่นพนันสำเร็จแล้ว รางวัลเงิน 1 ล้านหยวน เซียนพนันดาบปีศาจ บันทึกปีศาจร่วงหล่น ซังโปก็ไร้ประโยชน์เกิน แค่ไม่ถึง 2 วันก็เชื่อว่าตัวเองเป็นอัมพาตแล้วเหรอ ตอนนี้ไม่ใช่ว่านายต้องรู้สึกขอบคุณเขาหรือไงยะ รางวัลที่ได้รับมาอยู่ในมิติของระบบ เพียงแค่นายตั้งสมาธิในใจ ดาบก็จะปรากฏในมือของนาย บันทึกปีศาจที่ร่วงหล่นมีเพียงเซียนพนันเท่านั้นที่จะได้รับมัน อ่านเพียงครั้งเดียวก็สามารถเรียนรู้ได้ทันที ดาบปีศาจ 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 เจ้านักพรตฉันจะต้องแก้แค้นให้ได้เลย ย่า ฟุบ ปู อ้าว กลายเป็นรู้เละชะงั้น ที่จริงฉันคิดว่าเป็นจอปีศาจนะเนี่ย ที่แท้ก็เป็นแค่ปีศาจซะเองเหรอ แล้วสองอย่างนี้ต่างกันยังไงเหรอ ใหญ่ จอปีศาจ เล็กไง ไม่เคยได้ยินเหรอ เล็กปีศาจ ใหญ่จอปีศาจ เมื่อกี้คุณบอกว่าจะแก้แค้นนี่ แต่ว่าเราสองคนไม่ได้รู้จักกันนะ ฮึ พวกนักพรต ทุกคนก็คือที่ฉันเกลียด ถ้าตอนแรกฉันไม่หลงเชื่อว่านักพรต ที่น่าซื่อใจคดอย่างพวกนาย ฉันจะถูกผนึกอยู่นี้ตั้ง 50 ปีได้ยังไง ต้องกลายเป็นเครื่องมือในการสร้างรายได้ของพวกมนุษย์ คุณถูกพวกมนุษย์จงใจผนึกไว้ที่นี่กันเหรอ ในห้องนี้ก็ไม่มีวงเวทอะไรเลยนะ ทำไมคุณถึงไม่หนีออกไปเลยล่ะ มนุษย์อย่างพวกนายมันน่าซื่อใจคด เห็นอยู่ว่านักพรตนั้นแสร้งทำเป็นต่อเติมห้องแปลกๆนี่ ฉันจะทำให้นายเห็นหน้าตาที่แท้จริงของห้องนี้ นี่มันโครงข่ายสวรรค์ ว้าว วาดได้สวยมากนะเนี่ย ฮึรู้ด้วยนี่ว่าเป็นโครงข่ายสวรรค์ ค่ายครับ ผมอ่านผิด ถ้ามีมันอยู่ ฉันออกจากห้องนี้ไปไม่ได้ ไม่ถึงครึ่งเมตรด้วยซ้ำ ตอนเพิ่งลงเข้ามาฉันก็มาหลอก กินดิบดี ถูกผนึกไว้ที่นี่ นานขนาดนี้เพราะมนุษย์หน้าซื่อใจคดพวกนั้นยังไงล่ะ บางคนก็ทิ้งเพื่อนแล้วหนีไป รอด้วยสิวะ แถมยังมีชายหญิงที่แต่งงานแล้วที่มาที่นี่เพื่อนอกใจอีก ครึ่งชีวิตของพวกเขาหลับหลัง เพราะห้องผีสิงมันน่าตื่นเต้นและปลอดภัยกว่าไง ถ้าอยากไล่ตามความตื่นเต้น เราต้องไปให้สะดุดเลยนะ เธอนี่ฉลาดดีนะ ฉันต้องรอจนกว่ามานาของฉันจะแข็งแกร่งขึ้นมากพอที่จะสามารถหนีออกไปจากที่นี่ได้ แต่พลังสวรรค์ของฉันไม่สูงนัก มันไม่คืบหน้ามานานกว่า 50 ปีแล้ว ฉันเบื่อมากจะคิดกลืนกินวิญญาณของมนุษย์เพื่อยึดร่างใหม่แล้วหนีไปเลย แต่ยังไม่ทันสำเร็จพวกนายก็มา ที่จริงแล้วผมก็เพิ่งรู้นี่แหละ ไม่รู้ว่าในบันทึกปีศาจร่วงหล่นจะมีวิธีทำลายวงแหวนนี้หรือเปล่า เฮ้ยทำให้ผู้คนหวาดกลัวมา50 ปี พอเพื่อนนายมาก็คิดที่จะกลืนกินวิญญาณ แต่นายก็ยังดันโผล่ออกมาพอดี ไม่รู้จริงๆว่าเพื่อนนายโชคร้าย หรือเธอกันแน่ที่โชคร้าย จงเปิดออก กล่าวออกมาว่า ให้ อะไรวะอะไรเนี่ย เขากล่าวออกมาว่า ใช้สองมีลมเป็นเครื่องมือ จะต้องใช้เลือดของเด็กผู้ชายในการนำทางวิธีปลดผนึกโครงข่ายสวรรค์ ถ้าผมช่วยคุณออกไปได้ ช่วยปล่อยเพื่อนผมคืนมาได้ไหม ระบบโพสต์ภารกิจช่วยปีศาจจิ้งจอกโพสต์ภารกิจเรียบร้อยนายอยากเพิ่มการช่วยเหลือหวางจื้อแบบนี้ ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวเลยนะ ไม่ล่ะ ฉันจะไม่เอาเพื่อนไปแลกกับผลประโยชน์หรอกนะ ครั้งก่อนถ้าไม่ใช่เพราะเธอไม่ยอมช่วย ตอนนี้ฉันจะช่วยพี่สั่งอยู่ ก็ฉันไม่ได้ตอบรับว่าให้มีภารกิจหรอก เออบ้าไปแล้วหรือไง นี่มันยิงปืนนัดเดียวได้สองตัวแท้ๆถ้าเป็นผมผมก็จะทำตามที่ไอ้ผู้หญิงนี้มันบอก นายพูดจริงเหรอ ฉันได้ยินว่านักพรตอย่างพวกนายมีสังคมที่เลื่อนลอยอยู่ นายไม่กลัวว่าฉันจะขับไล่กันเหรอ แน่นอนว่าผมไม่กลัว ที่เลื่อนลอยอะไรนั่นทั้งนั้น นักพรตที่ยายปีศาจจิ้งจอกพูดมาตลอดคืออะไรงั้นเหรอ สังคมที่เลื่อนลอยคืออะไรกัน ฉันจะลองเชื่อใจนายเป็นครั้งสุดท้าย เฮ้ย เย่เฉิน ไม่นึกเลยว่าไก่อ่อนอย่างนายจะมาที่นี่เพื่อ ที่นี่ที่สุดยอดแบบนี้เพื่อช่วยฉัน เฮ้ยทำไมมันติดล่ะ ทำไมคุณไม่ปล่อยเขาออกมาล่ะ ถ้าปล่อยออกมาหมดแล้วนายก็จะซิ่งจะทำไงได้ จะช่วยเดี๋ยวนี้แหละ เฉินคือท้องฟ้า สวีคือตาข่าย เฉินสวีกับตาปัดสู่หนทางที่ถูกต้องทำลาย แม่เจ้าสุดยอดมากเพื่อน ทำลายแล้วจริงๆด้วย คราวนี้ปล่อยเพื่อนผมได้หรือยัง แน่นอนสิ ฉันไม่ได้ตั้งใจนะ ฉันไปก่อนละนะ เย้ การช่วยเหลือปีศาจจิ้งจอกสำเร็จ รางวัลได้รับ บทความปีศาจและสวรรค์ คูปองล่องหน100 ใบ หน้ากากปลอมตัว10 ชิ้น ตุ๊กตาผี1ตัว การซ่อมแซมระบบ 0.6% ว้าวแป๊บเดียวก็ซ่อมระบบได้แล้วเหรอสมกับเป็นเจ้าบ้านที่ฉันเลือกเองจริงๆ ถ้าซ่อมระบบสำเร็จสามารถทำลายให้ฉันกลายเป็นคนรวยที่สุดในโลกได้หรือเปล่าตราบใดที่ซ่อมระบบสำเร็จก็ไม่ต้องพูดว่าจะรวยที่สุดในโลก เรื่องครองโลกก็ไม่ใช่ปัญหา ความฝันมันมีปัญหาอยู่นะ ฉันอาจถูกขังอยู่ห้องมืดๆของสำนักความมั่นคงแห่งชาติเลยก็ได้ เออ พอได้แล้ว เอ๊ะ ที่แท้มีคนมาทำลายโครงข่ายสวรรค์ของฉันนี่เอง